ที่เท่าไหร่ ฮะ อ่าลองทดสอบดูโยมจำได้หรือเปล่า เสาร์ยี่สิบสาม นะวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะที่พวกเราทั้งหลายก็ได้ร่วมกันทำวัดสวดมนต์ตั้งแต่เช้า เมื่อเช้าก็มีญาติโยมมาร่วมสวดมนต์ทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อย ท่าน นะ ลดลงไปประมาณสักร้อยสองร้อยเพราะว่าเป็นเช้าวันเสาร์นอนไม่ตื่น อขอพักก่อนว่างั้น ก็เลยไม่ได้ลุกมา บางคนบางท่านก็มาสวดทุกวันบางคนบางท่านก็อาจจะขาดบ้าง สลับสับเปลี่ยนกันไป ในการร่วมกันสวดมนต์ ช่วงนี้เป็นเทศกาล เข้าพรรษา แต่ละวัดแต่ละวัดก็เริ่มโฆษณา กฐินสามัคคี นะกฐินสามัคคีปีหนึ่งก็มีหนึ่งครั้ง ผ้าป่านี่ทอดได้ทุกวันนะผ้าป่า ใครอยากทอดผ้าป่าก็ทอดได้ ทอดผ้าขาว อย่างกฐินเนี่ยปีหนึ่งมีหนึ่งครั้ง แต่ละวัดแต่ละวัด ถ้ามีเจ้าภาพที่เขามาปัก มาปักกฐิน กฐินนั่นเป็นเรื่องของผ้าคือเรื่องของผ้าขาว คือจะต้องเย็บ มีเย็บมีย้อม ทำ พิธีให้เสร็จภายในหนึ่งวัน ในหนึ่งวันนะที่ เจ้าภาพกฐินก็ได้นำมาถวายเป็นเรื่องของผ้า ดังนั้นเนี่ยอานิสงส์ของการทอดกฐินนั้นเนี่ย จึงมีอานิสงส์มาก เป็นอานิสงส์ใหญ่ แต่ละวัดแต่ละวัด ก็ไม่ใช่ว่าทุกวัดจะได้ทอดกฐิน แต่การที่จะได้ร่วมกันทอดกฐินจะได้ทำกฐินนั้นเนี่ย เป็นเรื่องของศรัทธาที่เกิดขึ้นมา บางคนบางท่านอาจจะคิดว่า ไปทอดวัดไหนก็ได้ก็ถูก วัดไหนก็ได้ที่เรามีจิตศรัทธา ที่เกิดขึ้น โยมหลายคนก็ถามว่าเอาเราทอดผ้าแล้วเอาเงินหรือเปล่า เงินก็เป็นบริวารกฐิน เป็นอะไรเป็นจตุปัจจัยที่จะมาอะไรเพื่ออะไรเพื่อ ที่จะมาสร้างศาลามาสร้าง สถานที่ปฏิบัติธรรมสร้างวิหารลานเจดีย์ต่างๆเขาไม่ได้พูดเรื่องของเงิน แต่เงินนั้น ก็มาจากกฐินที่เป็นบริวารของกฐินเพื่อเอามาทำมาสร้าง ให้เกิดขึ้น บางคนบางท่าน อาจจะคิดว่าโอ้ทอดกฐินทอดแต่ผ้าอย่างเดียวถูกต้อง นั่นคือเรื่องของพระธรรมวินัย เป็นการทอดผ้า ทอดผ้า ผ้ากฐินคือผ้าขาว นะ เพื่อที่จะเอามา ให้พระสงฆ์ ในที่จำพรรษากัน ก็มีการเถียงกันอยู่ว่ามีพระรูปเดียวทอดกฐินได้ไหมมีพระสองรูปทอดกฐินได้ไหม มีพระ ต้องห้ารูปขึ้นไปถึงจะทอดกฐินได้อย่างนี้เป็นต้น ในพระธรรมวินัยท่านก็มีบอกเอาไว้อยู่ว่า อย่างแต่ละที่แต่ละแห่ง ถ้ามีเจ้าภาพที่เขามีความตั้งใจที่จะเอาผ้าขาวมาถวายผ้ากฐินมาถวาย ถ้ามีผู้ที่ มีพระที่ท่านมี ทรงธรรมทรงวินัย มาร่วมด้วยช่วยกันในการทำผ้าให้สำเร็จขึ้นมาได้กฐินนั้นก็ถือว่าเป็นกฐินที่สมบูรณ์แล้วก็มาอนุโมทนากัน นะพูดแบบกลางๆทีนี้อย่างพระสงฆ์ห้ารูปขึ้นไปรับกฐินได้ เมื่อรับกฐินได้ก็มีเจ้าภาพที่เขามาปัก แต่ไม่ใช่พระไปหาขอเจ้าภาพนะ ไม่ใช่พระไปขอเจ้าภาพโอ้โยมมาทอดกฐินให้อาตมาหน่อย วันนี้ที่วัดอาตมามีพระอยู่ห้ารูปก็ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นแต่กฐินจะต้องเกิดขึ้น ด้วยจิตศรัทธาของเจ้าภาพ อย่างวัดเราเนี่ยก็มี อาจารย์สุวิชชาภูลเกตนะซึ่งจะมาเป็นประธานทอดกฐินสามัคคีในวันที่สิบเอ็ด นะพฤศจิกายนในวันเสาร์ที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกในปีนี้ โยมก็ได้มาปักกฐินตั้งแต่ พูดง่ายๆคือตั้งแต่ ยังไม่ได้ทอดกฐินของปีที่แล้ว นะก็มาปักไว้ ขอปักกฐินเอาไว้ ปีนี้ก็ตั้งใจว่า จะสร้างอาคาร ที่พักให้กับผู้ปฏิบัติธรรม ถามว่าจะพอไหมที่พักไม่พอ ไม่เพียงพอแต่ต้องทำขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับอย่างน้อยๆก็ได้ยี่สิบคนสามสิบคนก็ยังดี ในการ ทำกฐินนั้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการที่มีจิตใจมีจิตศรัทธายิ่งใหญ่นะผู้ที่จะมาเป็นเจ้าภาพกฐินได้ ต้องมีจิตศรัทธา เป็นอย่างมาก นะที่จะสามารถที่จะทำกฐินขึ้นมาได้ นะก็ได้ประกาศให้ญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนากันนะทางวัดเราก็ยังไม่ได้ลง เป็นโบชัวไม่ได้ลงเป็นโปสเตอร์อะไรต่างๆในการทอดกฐินนะก็ได้ประกาศ ชื่อเจ้าภาพให้ท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาว่าปีนี้นะ โยมอาจารย์สุวิชาภูลเกตนะจะได้มาเป็น ประธาน ทอดกฐินสามัคคีในปีนี้เป็นเจ้าภาพใหญ่นะให้กับ วัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยังของพวกเรานะท่านก็มีความตั้งจิตตั้งใจ ที่จะได้มาทอดกฐินให้กับ วัดป่าร้อยปีซึ่งอาจารย์สุวิชานี้ท่านก็เป็นลูกศิษย์ ในเจ้าพระคุณสมเด็จพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโล นะซึ่ง ก็มีแรงศรัทธานะมีจิตใจตั้งมั่นในพระพุทธศาสนา ไม่ใช่เฉพาะเฉพาะวัดเรานะก็ไปหลายที่หลายแห่งทั่วประเทศนะโยมอาจารย์เขาก็ มีศรัทธาเรียกว่าเป็นเศรษฐีนีผู้หนึ่งแหละเป็นผู้ใจบุญนะสุนทานในการที่จะมาทอดกฐิน ทีนี้อาจารย์ก็จะพูดถึงเรื่องว่าการทอดกฐินนั้นเนี่ย บางคนบางท่านเห็นอาจารย์ตั้งเป็นกองเป็นกองเอาไว้ว่าทำเหรียญจิตตานุภาพหรือว่ารุ่นกินไม่หมดเนี่ยเหรียญที่สร้างจากกองกระสาบขึ้นมา อาจารย์ก็มีความตั้งใจว่า บางคนบางท่านเนี่ย เขาก็ มีจตุปัจจัยน้อยเขาจะทำยังไงเขาจะทอดเป็นกองได้ทอดกฐินขึ้นมาเป็นกองได้ไอเหรียญทองเหรียญ ลมดำพ่นทรายเหรียญเงินนี่หมดไปแล้วนะทำมา เหรียญทองก็ทำมาทั้งหมดสามสิบสองเหรียญ เหรียญลมดำพ่นทรายก็ทำมา สามร้อยเหรียญเหรียญเงินก็ทำสามร้อยเหรียญเพราะนั้นเนี่ย สามร้อยเหรียญแรกเนี่ยหกร้อยเหรียญแรกนี้หมดไปแล้วแต่ก็มีเหลือบ้างนิดหน่อยก็คือเอาไว้ที่จะสมนาคุณให้กับ เจ้าภาพหรือว่าญาติโยมที่มีอุปการะคุณกับทางวัดเพราะฉะนั้นเนี่ยเหรียญที่จะเหลืออยู่ก็คือเหรียญ ลมดำพ่นทรายพิเศษนะคือเหรียญทองแดงเป็นเหรียญที่สวยมากเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าได้ชม เหรียญ ทองแดงลมดำพ่นทรายพิเศษ ก็คือเป็นเหรียญที่เรียกว่าเป็นกองละ หนึ่งพันห้าร้อย นะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทหรือว่าเป็น หนึ่งพันหกร้อย บาท ต่อกองพวกเราทั้งหลายก็สามารถที่จะมาร่วมบุญได้บางครอบครัว ก็อาจจะคนละห้าร้อย สามร้อยอะไรต่างๆแต่แต่บางคนก็มาถามว่าเอ้าแล้วฉันไม่มีเงินไม่มีตังค์จะทำยังไงมีเงินร้อยเดียวจะทำบุญกฐินได้ไหมทำได้ท่านทั้งหลายขอให้เราน้อมจิตน้อมใจมาไปซื้อได้ซื้อเข็มมาก็ได้ มาร่วมบุญกฐินบางคนมีน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดประสงค์ของการ ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพเป็นกองเป็นกองเพราะว่ากฐินสามัคคีนี่ไม่ใช่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่ว่าเราก็มีประธาน ในการทอดกฐินแต่ว่าทุกคนก็เป็นเจ้าภาพกฐินด้วยกันนะมาร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินด้วยกันบางคนมีเงินร้อยบาททำไงเนาะ ไปซื้อได้ซื้อเข็มก็ได้ ไปซื้ออะไรที่มันจะเกี่ยวกับเรื่องของกฐินมา เพื่อที่จะให้เกิดเป็นอานิสงส์เกิดขึ้น แต่บางคนบางท่านอาจจะรวบรวมกันมาสามคนก็เป่ายิงฉุบกัน มีคนละห้าร้อย ห้าร้อยเป่ายิงฉุบกันก็ได้หนึ่งเหรียญเหมือนกัน ก็ทำขึ้นมาเพื่อเป็นที่ระลึกนึกถึง ในเจ้าพระคุณสมเด็จคือบูชานะบูชาพระคุณของหลวงพ่อจะว่ามาขายเหรียญก็ไม่ใช่แต่ตั้งใจว่าทุกๆปีเราก็ทำเป็นกองอยู่แล้วกองกฐินแต่ปีนี้มีพิเศษขึ้นมาก็คือว่า ทำบุญกฐินด้วยรับเหรียญที่ระลึกด้วยนะในงานกฐินในครั้งนี้ แล้วก็อยากจะพูดนิทานเรื่องหนึ่งนะนิทานชาดกเรื่องหนึ่งให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของกฐินเนี่ย นะท่านทั้งหลาย มีนายคนหนึ่งชื่อนายตินบาลนะชื่อตินบาล เป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนเก็บหญ้าเกี่ยวหญ้าว่างั้นเถอะเป็นชื่อ ชื่อของเขาอ่ะเป็นคนเกี่ยวหญ้าเก็บหญ้า ปรากฏว่าในครั้งนั้นเนี่ยมีเศรษฐีคนหนึ่ง มีความใจบุญในสมัยครั้ง ที่พระพุทธเจ้าชื่อว่ากัสสปะนะ เศรษฐีคนนั้นเนี่ยเขาอยากจะทำบุญกฐินเขาตั้งใจจะไปสร้างบุญกฐิน เขาก็ ไปเจอนายตินบาลกำลังเกี่ยวหญ้าอยู่ ก็เลยพูดด้วยการเย้ยหยันแหละเรียกว่านิดๆหน่อยๆแหละพูดคิดว่าคงจะไม่มีปัญญามาทำบุญกฐินหรอกเพราะว่านายตินบาลนี่เขาเป็นคนยากจน ก็เลยไปบอกเอ้ยนี่ตินบาลเอ้ยเราจะเป็นเจ้าภาพกฐินเด้อ อ่าวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี่สองห้าหกหกนี่เอ่อที่วัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิยังนี่เออเธอมาอ่าร่วมบุญกฐินกับเรานะว่างั้น นายตินบาลนี่เขาพูดไปพูดไปอย่างนั้นแหละก็คือคิดว่าคนจนๆเนี่ยคงจะไม่มีปัญญาหรอกที่จะมาทอดกฐินน่ะเออเพราะว่าไม่มีตังค์ นายตินบาลก็โอ้ยทำยังไงดีเนาะเห็นเจ้านาย เห็นเจ้าภาพกฐิน ซึ่งเป็นเศรษฐีใหญ่นะอาจจะไปทอดกฐินกับพระพุทธเจ้ากัสสปะในสมัยครั้งนั้น นายตินบาลก็หาเงินหาทองกลับไปที่บ้านเพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะทอดกฐินอยู่แล้วจะทำยังไงดีเนาะปรากฏว่า นายตินบาลนี้ก็ไปที่บ้านไปหาอะไรก็ไม่มีสักบาทหนึ่งสลึงหนึ่งก็ไม่มีท่านทั้งหลายเอ้ยไม่รู้จะทำยังไง มีศรัทธา เอา ทั้งบ้านมีอยู่แค่เสื้อผ้าชุดเดียวอยู่ในตัวของตัวเองแหละท่านทั้งหลาย อยู่ในมีเสื้อผ้าชุดเดียว แกก็เลยโอ้ เอา ยังไงก็ช่างเถอะเราจะต้องทำบุญกฐินให้ได้ดูสินายนายตินบาลคนยากจนนะ ไปหาเศรษฐีไปบอกกับท่านเศรษฐีว่าท่านเศรษฐี ข้าพระเจ้าไม่มีตังค์สักบาทที่จะทอดกฐินน่ะไม่มี แต่มีเสื้อผ้าอยู่ชุดเดียวข้าพเจ้าขอ เอาเสื้อผ้านี้มาขายว่างั้น ขายชุดน่ะ ท่านทั้งหลายก่อนที่เขาจะไปขายนี่เขาก็ไปเอาใบตองอ่าใบตองใบอะไรที่อยู่ใบใหญ่ๆนะเอาไปปิดร่างกายของเขาพอที่จะบังอายได้ เขาเอาเสื้อผ้าไปขายเศรษฐีก็นึกขำในใจเลยว่าโอ้ย มัน ไม่ดูตัวเองเลยมันจะไปทอดกฐินมันจะไปทำบุญมันไม่มีสักบาทมันยังจะเอาเสื้อผ้ามาขายอีก เขาก็เลยรับซื้อให้ได้จำนวนราคาห้ามาสกท่านทั้งหลาย ห้ามาสกในสมัยนั้นน่าจะเป็นเงินหนึ่งบาทนะเป็นเงินหนึ่งบาทขายเสื้อผ้าได้ เขาก็ยิ้มยิ้มในใจแหละ ดูถูกในใจ แล้วก็ไปหาเศรษฐีก็ไปถามว่าเอ๊ะผมมีเงินเนี่ยห้ามาสกเนี่ยผมจะไปซื้ออะไรได้ผมจะร่วมบุญกฐินว่างั้น ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย อ่า คนทั้งหลายก็หัวเราะนะคนทั้งหลายก็หัวเราะเศรษฐีก็เลยแนะนำว่าเอางี้ก็แล้วกันเธอมีเงินแค่นี้เธอไปซื้อเข็มนะซื้อเข็มกับด้ายมาเพื่อที่จะได้มาเย็บจีวรเพื่อที่จะได้มาทำบุญกฐินร่วมกับเรานะปรากฏว่านายติณบาลนี่ ก็ใส่ไม่มีเสื้อผ้าใส่ละยอมยอมทุกอย่างเออขอให้ได้ทำบุญเพราะว่าเกิดขึ้นมาในชาตินี้มันทุกข์ยากเหลือเกิน เออมันอับจนข้นแค้นเหลือเกิน ขออย่างเดียวว่าขอให้ได้ทำบุญกฐินก็พอแล้ว เขาก็เอาผ้าเนี่ยเอาใบตองใบอะไรต่างๆมาปกปิดร่างกายของเขา ปรากฏว่าเขาไปซื้อด้ายซื้อเข็มมา เอามาร่วมบุญกฐินกับท่านเศรษฐี ที่ไปทอด กับพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าชื่อว่ากัสสปะนี่ ปรากฏว่า คนทั้งหลายที่มาในวัดน่ะ โอ้ยเขาหัวเราะนายติณบาลบอกโอ้ยไอ้ยาจกไอ้ เองนี่มันพวกขอทานเออไม่ดูกะลาหัวตัวเองเลยมึงจนขนาดนี้ นะยังอ่าไม่เจียมเนื้อเจียมตัวเออใส่ไอ้ใบไม้ปกปิดร่างกายแล้วยังอยากมาทำบุญกฐินกับเขาเออไม่ดูตัวเองเลย ปรากฏว่านายติณบาลพูดอ่าพูดว่ายังไงรู้ไหม เขาตอบด้วยความอ่าไม่ได้ไม่ได้อายไม่ได้อะไรต่างๆตอบด้วยความภาคภูมิใจบอกคนทั้งหลายบอกว่าข้าพเจ้า จะนุ่งใบไม้แค่เพียงชาตินี้ชาติเดียวเท่านั้นแหละท่านทั้งหลายว่างั้น แต่ชาติต่อไปข้าพเจ้าจะนุ่งผ้าทิพย์ว่างั้น ข้าพเจ้าจะไม่ไม่ยอมที่จะมานุ่งไอ้ผ้าไอ้ที่ไม่มานุ่งใบไม้อีกแล้วนั่นคือความตั้งใจของนายติณบาลปรากฏว่า เขาก็ได้ร่วมบุญกฐินในครั้งนั้นจริงๆกับท่านมหาเศรษฐี อ่าโอ้ คนทั้งหลายทั้งปวงก็ดูถูกนายติณบาลว่าแหมมันจนแล้วมันยังไม่เจียมตัวเจียมตัวอีกมันยังจะมาทอดกฐิน สุดท้ายแล้วนายติณบาลร่วมทอดกฐินได้อนุโมทนาทำบุญกับพระพุทธเจ้าแล้ว อ่าท่านก็อนุโมทนาเสร็จนายติณบาลก็กลับบ้านมีแต่ไอ้ใบไม้เนี่ยปกปิดร่างกาย โอ้ยมันร้อนขึ้นไปถึงท้าวสักกะเทวราชท่านทั้งหลาย พอร้อนขึ้นไปปรากฏว่าอะไร อ่าขึ้นไปถึงท้าวสักกะท้าวสักกะก็โอ้พิจารณาดูอ้าวนายติณบาลนี่เขาทำบุญด้วยความตั้งใจทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ใจเราต้องลงไปโปรดเขาแล้ว ปรากฏว่าลงมาเหาะลงมามาถึงกระท่อมน้อยของนายติณบาลนายติณบาลก็ตกใจ อ่าท่านก็บอกว่าเราเป็นท้าวสักกะเทวราช เราจะมาอนุโมทนาบุญกับเธอนะนายติณบาล เราจะให้พรเธอนะเราจะให้พรเธอสี่ประการ ให้เธอขอพรเรามาเลยเธออยากได้พรอะไรเธอขอมา นายติณบาลขอพรว่าไงรู้ไหมสาธุขออย่าให้ข้าพเจ้าเนี่ยเกิดขึ้นมาในชาติใดก็ตาม ขออย่าให้ข้าพเจ้าเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวเป็นคนคดโกงคน ขออย่าให้ข้าพเจ้า ได้ภรรยา ที่ไม่มีศีลไม่มีธรรม ขอให้ข้าพเจ้าได้ภรรยาที่มีคุณธรรม ขอให้ข้าพเจ้าเกิดในชาติใดฉันใดขอจะได้มีได้อดได้อยาก นายติณบาลก็อธิษฐาน เมื่ออธิษฐานแล้ว ท่านก็ให้พรให้พรก็ได้เสื้อผ้าได้อาภรณ์ต่างๆเรื่องไปถึงโน้นพระราชามหากษัตริย์นนว่ามี ยาจกคนหนึ่งมี ชายคนหนึ่งที่เป็นคนทุกข์ยากลำบากเขามีความตั้งใจที่จะทำบุญกฐินแต่เขาไม่มีเงินเอาเสื้อผ้าที่มีอยู่ ชุดเดียวนั่นแหละเอาไปขายได้เงินมาหนึ่งบาท แล้วก็ไปซื้อด้ายซื้อเข็มมาร่วมบุญกฐินแม้แต่พระราชานั้นได้ยินกิตติศัพท์อันนี้ ก็เลยนึกถึงว่าโอ้เราต้องอนุโมทนาบุญกับ นายคนนี้แล้ว ก็เลยพระราชทานผ้าไหมพระราชทานทรัพย์สินสมบัตินายติณบาลเนี่ย ยังไม่ได้ตายนะแต่ว่าได้เป็นเศรษฐีในชาตินั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย พอตายไปเขาก็ได้มาเกิดเป็น ในสมัยพระพุทธเจ้าของเราชื่อว่าพระโคดมนี่แหละพอมาเกิดแล้วก็ได้มาบวชแล้วก็ได้ มาบวชแล้วก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในชาติต่อมาเพราะฉะนั้นเนี่ยอานิสงส์ที่นายติณบาลนั้นเนี่ยเขาได้ตั้งจิตอธิษฐานนะท่านทั้งหลายได้ร่วมบุญกฐินนี่เป็นอานิสงส์ใหญ่ นะเป็นมหาอานิสงส์อันยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นใครมีมากมีน้อยมีบาทหนึ่งสองบาท เราอยากจะมาร่วมบุญร่วมกุศลซื้อผ้าขาวซื้อด้ายซื้อเข็ม นั่นแหละเป็นบุญเป็นมหาอานิสงส์ที่เกิดขึ้นแม้แต่นายติณบาลเองแค่ความตั้งใจของยาจกคนหนึ่งนะที่เขาได้ร่วมบุญกฐินนั่น ได้เอาเสื้อผ้าไปขายเหลือเงินบาทเดียวเอาไปซื้อด้ายซื้อเข็มเขายังได้มาเกิดในสมัยพระพุทธเจ้าของพวกเราชื่อว่าพระโคดมแล้วก็ได้มาบวช ในพระพุทธศาสนาสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินบาทเดียวนะ มีอานิสงส์มาก นะท่านทั้งหลายเอ่อเราอย่าไปดูถูกตัวเองอย่าไปด้อยค่าตัวเองว่าเรามีเงินน้อยเราไม่มีเงินไม่มีทองเราจะไปร่วมบุญกฐินกับเขาได้ไหมทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราทั้งหลายเอ่อให้เรารู้ว่าเอ่อถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่ไม่ได้มั่งมีสีสุขอะไรมากมายแต่ว่าการทำบุญกฐินนั่นน่ะเป็นการทอดผ้าขาวญาติโยมทั้งหลายเป็นการทอดผ้าขาวเป็นการถวายผ้าขาวถวายด้ายถวายสีถวายเข็มให้กับพระสงฆ์ผู้ที่ท่านมีผ้าเศร้าหมองให้กับผู้ที่ท่านประพฤติดีปฏิบัติชอบอานิสงส์อันนี้จะกลับไปหาเราทั้งหลายเพราะฉะนั้นให้พวกโยมทั้งหลายเนี่ยได้รู้ว่าการทอดกฐินนั้นเป็นการทอดผ้าแต่ส่วนการที่จะนำปัจจตุปัจจัยอะไรต่างๆมาร่วมนั้น เรียกว่าเป็นบริวารกฐินที่จะสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างวิหารลานเจดีย์สร้างห้องน้ำสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมเราต้องแยกกันให้ออกเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำบุญกฐินเป็นกองเป็นกองเป็นกองใครมี มากมีน้อยก็ร่วมกันทำ ถ้าใครมี ให้ตั้งจิตเถอะตั้งจิตตั้งใจทำเถอะทำให้มันเกิดบุญเกิดกุศลเกิดขึ้นในจิตใจของตัวเองแล้วทำให้เกิดความบริสุทธิ์เกิดขึ้นแล้วยิ่งปีนี้นะ วัดป่าร้อยปีของพวกเรานั้นโอ้ได้ขออนุญาตจัดสร้างนะเหรียญรุ่นจิตตานุภาพรุ่นอำนาจบาดใจกินไม่หมดนะของเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมนะใครที่มีพอสมควรก็อยากจะร่วมบุญร่วมร่วมบุญร่วมกุศลในกฐินในครั้งนี้นะให้เป็นมหาบุญมหากุศลในวันเสาร์ที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้เริ่มตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปร่วมกันตักบาตรพระเจ้าพระสงฆ์ แล้วเวลา เก้าโมงนะ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเราก็ไปรวมกันนะที่ศาลาณรงค์มยุรีสุขศรีวงศ์แล้วก็ไปตั้งจิตตั้งใจเพื่อที่จะได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะสำหรับวันนี้ก็ได้พูดถึงเรื่องอานิสงส์นะของการจะที่พวกเราทั้งหลายได้ตั้งจิตตั้งใจเอาไว้ โดยมี โยมอาจารย์สุวิชชาภูลเกต และครอบครัวและญาติพี่น้องทั้งหลายนะได้ตั้งจิตตั้งใจจะมาเป็นประธานทอดกฐินสามัคคีณวัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยังแห่งนี้แล้วก็ได้ประกาศบอกเล่าเก้าสิบให้ญาติโยมพี่น้องทั้งหลายนะทั้งที่อยู่ที่นี่ก็ดีที่อยู่ทางบ้านก็ดีได้รับรู้รับทราบว่าวัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยัง จังหวัดราชบุรีจะมีพิธีทอดกฐินในวันที่สิบเอ็ด พฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันใครมาไม่ได้ก็สามารถสมทบทุนนะในการที่จะได้มาสร้างอาคาร ที่พักผู้ปฏิบัติธรรมให้เกิดเป็นบุญเป็นอานิสงส์เกิดขึ้น นะใครที่ได้มาร่วมบุญในครั้งนี้ทอดกฐินในครั้งนี้อย่าได้เจ็บอย่าได้จน คำว่าไม่มีก็ขออย่าให้เกิดขึ้นกับท่านทุกท่านขอให้มีตลอดไปนะทำอะไรก็ขอให้สุขสมหวังทุกคนทุกท่านทุกประการเทอญ สาธุสาธุ อนุโมทามิ